ยกมือให้เราเทวดาผู้มีศักดิ์น้อยไม่ไม่สามารถช่วยให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชก็อนุโมทนาบางทีพอที่จะให้เกิดเป็นเกิดมาก็ร่วมอนุโมทนาได้ให้ขนาดแค่นี้ยังขนาดนี้ถ้าจะสู้ตลอดทั้งชีวิตนี่ไม่ต้องไปกลัวแม่ ทิพย์หันษา ว่าเก้าสิบแล้วเงินไม่เหลือนี่จะอยู่ยังไงคาถามหาจักรพรรดิแม่
อยู่ได้แน่นอน
สาธุ
เออ
สาธุ
วันดีคืนดีก็นอนตื่นขึ้นสะดุ้งตื่นขึ้นก็จะเครียดอีกแล้ว เออเออโยมมีเงินไม่เหมือนกับคนอื่นเขาได้ได้ เงินบำนาญเนี่ยนะท่าน โยมโยมโยมก็สงสัยในที่มันสานะโยมโยมก็สงสัยอย่างอย่างโยมเนี่ยมีเงินเป็นก้อนแต่ว่าถ้าถ้าถ้า
ทำบุญหมดนะ
เหมือนอย่างเดียว
ถ้าโยมตายก่อนเนี่ยถ้าถ้าถ้าโยมยังไม่ตายแล้วเงินหมดก่อนนะโยมโยมทำยังไงเจ้าคะ อาตมาก็บอกไม่ต้องห่วงแม่ที่มันสาโทรหามหาธนเดชลุกไม่ได้ไปไม่ไหวก็จะมาข้างกุฏิเออผ่านไปผ่านมาก็ไม่กล้าให้ตายหรอกก็จะเอาน้ำหยอดข้าวหยอดอยู่ เออแผ่นพงแผ่นเพิดก็จะพอมีเงินจ้างคนเปลี่ยนให้อยู่เออแล้วถ้าเกิดจะตายมาจริงๆก็จะสวดให้ฟรีไม่ต้องไปจ้างอะไรแต่ว่ามันสำคัญอยู่ที่ว่าถ้าเงินไม่หมดแล้วตายก่อนไอ้เงินส่วนนี้เขียนพินัยกรรมให้มหาธนเดช เขียนไว้
ทำไมให้หมดเลยค่ะ
วันนี้วันนี้ต้องมาเขียนไว้ให้กัน เผื่อตายก่อนแล้วเงินเหลืออันนี้เงินไม่เหลือก็คิดถึงพระมันเคยมีสักเมื่อไหร่นะ เออไม่ได้แล้วถ้าจะมาตรงมาตายแล้วก็มาฝากมาฝังอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าใจยังแม่ที่มัน <laughs> เออ
ถ้ามีหนี้มาจัดรับแทนไหมคะ
เออ แล้วทีนี้แม่ที่หมันสาเนี่ยก็ได้ ได้องค์พระคาถามหาจักรพรรดิแล้ว องค์หนึ่งแล้วจะจัดถวายยังคือเงินพร้อมช่างพร้อมแต่รอเวลา รอเวลาแม่ที่หมันสาสร้างเป็นครั้งที่สองแล้ว เงินน่ะไม่มีหรอกแต่ตลอดชีวิตนี้จะขอสร้างไปจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย แม่แม่ที่หมันสาก็บอกแล้วเราก็ รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองรอบรอบรอบที่สองแล้ว บอกเฉพาะโดยทั่วกันไปได้แล้วสามหมื่นอยู่กับอาตมาอีกหมื่นหนึ่งกลัวไว้กับตัวเองจะไปวัดโน้นวัดนี้มาอาตมาก็เลยยึดไว้เลยไม่ต้องเอาไปไหนมาไว้นี่ก่อน เออถ้าได้เงินหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปวัดมหาธาตุเดี๋ยวไปหล่อพระที่โน่นเดี๋ยวเงินไอ้หล่อหลวงปู่ดูมันจะหายเอามานี่ก่อน อืมเผื่อไปเจอแล้วใจใหญ่ใจโตแล้วก็เออพอถึงเวลามันจะไม่มีให้เขาก็เลยมาฝากไว้กับมหาธนเดชก่อนไปไหนก็เอาไปรถเมล์นั่นแหละก็ไม่ต้องไป ไอ้หน้าใหญ่ใจโตที่ไหน เออ วิธีการไปบุญไม่ให้เสียตังค์อย่าไปนั่งข้างหน้า ก็อย่างเดียวแค่นั้นเอง เออคือในวัดในวาเขาก็จะ ห้าบาทสิบบาทก็ไปเรียบๆเคียงๆข้างหลังโน่น
อย่างยี่สิบก็ได้
เออขากลับก็เอาถุงใหญ่ๆห่อบ้างอะไรบ้างน้ำท่าห่อกลับบ้านไปนะแม่สุชัญญา <laughs> อรุณีด้วยอีกคนนึง
สาธุพระอาจารย์อย่างนั้นจริงๆเนาะ
เออ เออนั่นแหละจริงทีนี้
พลิกผันชีวิตมาพระอาจารย์
ทีนี้วันนี้ก็เป็นวันเป็นวันที่ดีมากสำหรับโยมอาจารย์โอ๊ตอาตมาก็ดีใจที่ ได้ มีส่วนร่วมที่เป็นญาติธรรมบุญนำพาจึงได้ทำให้เรามาเจอกัน จริงๆโยมอาจารย์โอ๊ตก็ไม่เคยรู้จักมักคุ้นอะไรกันมาก่อน สวดมนต์สวดอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ยังไม่รู้จักอัธยาศัยนี่แหละนะคนเรา อาศัยการสนทนาจึงได้รู้ว่าเป็นยังไงอาศัยการอยู่ร่วมจึงได้รู้วินัยของกันตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเหมือนมีค่ามีความสำคัญต่อชีวิตโดยเฉพาะโครงการปฏิบัติธรรมที่วัดสะเกษแห่งนี้
พนมมือสิคะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าธรรมนี้ก็จะเป็นธรรมที่รักษาตัวเราเมื่อ
ยาลีพนมมือ
วานไหมที่เราได้คุยกัน
ค่ะใช่ค่ะเมื่อวาน
เมื่อวานทำไมมันเร็วจังเลยอาตมามีความรู้สึกว่าคุยกันเมื่อเช้าเหรอ
เมื่อเมื่อคืนค่ะเมื่อคืน
แต่แปลก หลายเหตุการณ์แปลกอย่างหนึ่งหลายเหตุการณ์เหมือนเกิดขึ้นเมื่อเช้า ที่มองไปที่เมื่อวานที่เรานั่งคุยกันก็เหมือนกับเมื่อเช้า
อ่า
มันปั่นป่วนอะไรในหัวของอาตมาไม่รู้เหมือนเกิดเมื่ออะไรเกิดเมื่อวานเหมือนเกิดเมื่อกี้ มันมันสับกันอยู่แบบนี้เดี๋ยวนี้มันมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อย่างคุยเรื่องนี้ก็เหมือนกับว่าเพิ่งคุยกันตอนเช้าใช่ไหม
เมื่อวานนี้ อ่าใช่ใช่เมื่อวานเมื่อ
แต่ความรู้สึกอาตมาเหมือนเมื่อเช้า
เมื่อวานเย็นเนี่ย
แล้วเมื่อเช้าอาตมาทำอะไร
ทำว่าเย็นเสร็จแล้วมามาพบอาจารย์
อ๋อ อ๋อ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 เพราะว่าที่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเพิ่มอาหารเสริมมาให้พระอาจารย์สักหน่อย
ที่